อ่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ก่อนเลย สวัสดีคนดูหนึ่งท่านด้วยนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งผมกำลังเลือกเพลงครับ เอาเต็มตัวนะครับสำหรับลาววันนี้นะฮะถูกมาแล้วสองงวดนะครับ ถูกมาแล้วสองงวดติดนะครับงวดที่แล้วนะครับผมงวดก่อนนะครับถูกสามตัวตรงเลย งวดก่อนนี่ถูกทั้งบนและล่างนะครับผม มาดูว่าจะไหลหรือเปล่านะครับผมไหลเป็นงวดที่สามติดกันหรือเปล่านะครับ เราเตรียมตัวไว้ให้ดีๆแล้วกัน เก้าหกหกเก้าอย่าลืมแทงด้วย
สบายดี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ
กินข้าวอาบน้ำหรือยัง
สายเบิ้ลหกหกเก้าเก้าเด้อทุกคน
ไหม ทักไปทำไมไม่ตอบ หรือเธอไม่มี
อ่ะตอนนี้เตรียมสมุดกับปากกามาเลยครับผม
คงทำเป็นไป อย่าง ตอบมาเธอก็ไม่เคย รับเธอก็รีบทัก ใกล้ใกล้เธอจะมีคนใหม่ อาการเธอมันฟ้อง เธอไม่รีบเช้า
<coughs>
แล้วก็
เข้าแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม รับชมอยู่จังหวัดไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ไปอยู่ที่ไหน หนอ ยังไม่โทร หา ทำไมแก้วตารอบนี้เธอมาดูเหมือนเปลี่ยนไป
เอาวันนี้คนดูสิบท่านด้วยนะครับ อีกสองนาทีตอนนี้เตรียมสมุดกับปากกามาเลย เข้ามาแล้วกดไลค์ก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย เอาวันนี้คนดูสิบท่านด้วยนะครับ อีกสองนาทีตอนนี้เตรียมสมุดกับปากกามาเลย เข้ามาแล้วกดไลค์ก่อนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วย เอาวันนี้คนดูสิบท่านด้วยนะครับ อีกสองนาทีตอนนี้เตรียมสมุดกับปากกามาเลย เข้ามาแล้วกดไลค์ก่อนเลย อยู่อยู่อยุธยาจ้า โอเคครับผม ผม เป็นเซียนเซียนหวยที่หล่อที่สุดในวงการหวยแล้วนะ <laughs> เอาคุณยัดกดไลค์นะครับผม
ทำไมเธอถึงใจร้าย
เอาตอนนี้เตรียมสมุดกับปากกามาอีกหนึ่งนาทีนะครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับผม
ไม่สนใจ
มารับแนวทางลาวไปพร้อมๆกัน และใครที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับผม ก็สามารถคลิกลิงก์ที่กับผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
ไม่มีเวลาให้อ่านคงทำกันบ้านกัน
สวัสดีคนดู ยี่สิบท่านด้วยนะครับ เตรียมตัวรับได้เลยนะครับ ลาวพัฒนานะครับงวดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ
รีบตาม
ถูกมาแล้วสองงวดติดนะครับผม
มีคนใหม่
งวดวันศุกร์นะ งวดวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะฮะ ถูกสามตัวตรงๆเลยนะฮะ แล้วก็มางวดวันจันทร์นะครับผมก็ถูกไปทั้งบนและล่างนะครับผมทั้งบนและล่างเนาะ
ใหม่
แล้วมางวดนี้นะครับผมงวดวันที่ สิบ กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ดูว่ามันจะไหลหรือเปล่านะครับผม
ยายไม่โทรหา เป็นไรแก้วตารอบนี้เธอมา
ตัวนี้นะครับผมชอบเลขเน้นมากเลยนะครับผมทุกคน แล้วก็ให้ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับ อาจจะมานะงวดนี้นะครับผม
ที่ก็เหมือนใจให้เธอออกซ้ายที่เหมือนใจหน้า ไปอยู่ที่ไหน หนอ
ไม่โทรหา อ่ะโอเคทุกคนมา มารับแนวทางลาวกันนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ หวังว่าทุกคนน่าจะเตรียมสมุดกับปากกามาแล้วนะครับ วันนี้ขอสามที่นั่งเลยนะคะ
ซ้ายที่ไม่ใช่
โอ้โห โอเค พี่ขอผมจัดให้ กดติดตามให้ด้วยใครไม่ได้กดติดตามนะครับและใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะฮะ สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะครับผมที่กระผมปักหมุดไว้ตรงนี้นะครับผม
ทำให้ผมของไม่เลยในตัวใส่กล่อง งอแบบ ไม่ต้องรอละใหม่เป็นโตแม็กหมึกอบกรอบ
มาสำหรับลาวพัฒนางวดวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ด เด่น เก้า รอง หก เก้าหกหกเก้าอย่าลืมแทงนะครับทุกคน ไก่เบิ้ลเก้าเก้าหกหกไป
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควง
เจาะเก้าครับผมไม่เป็นเก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด เอามา
เธอข้างเดียวไม่เห็นจะ
เจาะหก
ตรงไหน
หกสาม หกหนึ่ง
ไม่คิดแย่งแฟนใคร
หกสอง
อยากบอกว่ารัก รักเธอ
อ่ะใครที่แคปก็แคปไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีเจาะ อีกหนึ่งขั้นนะครับผมเลขสามตัวนะครับสามหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสอง ห้าเก้าสี่ เลขเน้นนะครับศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดสาม ศูนย์หกหนึ่งสี่เจ็ดสามนะครับ
บังเอิญเลิกมาช่วยมาต้องตา ฉัน อยากจะขอ
เป็นคนถัดไป อ่าเต็มตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะย่อขนาดกระทัดรัดให้กระ อ่าเขาเรียกว่ากระชับมากกว่าเดิม สำหรับคนที่อยากแทงโป้งเดียวแล้วก็ รวยเลยนะครับผม หรือว่าคนที่มีงบน้อยนะครับและอยากแทงตาม
จะคิดจะแช่งให้ใครเลิก
ก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะครับผม
สวรรค์คงอยู่ในนั้น
ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี สามารถคลิกลิงก์ได้เลยนะฮะ
จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่น ใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล เธอ ก็อยากจะขอ เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่า นี้
อ่ะมา
จะเลือนเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาส
เลขที่ชอบนะครับเลขที่ชอบผมจะไล่มานะครับผมจะใส่มงกุฎไว้ให้นะครับ
ประตูสว
เลขที่ชอบของผมนะครับผม เลขเน้นผมชอบ หนึ่งสี่ไป สามตัวชอบห้าเก้าสี่เดี๋ยวผมบอกให้นะครับสักครู่
ประสูติพระเจ้าเสือแข่งเรือยาว
เรียบร้อย
ข้าวเจ้าอร่อยมีเรื่องตำนานเมืองชาละวัน ทรู ห้าจี แรงขั้นสุด Welcome to
เลขที่ชอบนะครับตามนี้เลยนะฮะตามนี้เลย เลขเน้นหนึ่งสี่นะครับผม นะเลขที่ชอบนะผมสวมมงกุฎไว้ให้ตรงนี้นะครับ ห้าเก้าสี่ก็ชอบนะครับผม จอหกชอบหกหนึ่งจอเก้าชอบเก้าสาม
อยากมีสิทธิ์ห่วงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
อ่ะแคปไว้เลย
ต้องนอนสะอื้นเดียวดาย
รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตั้งอกตั้งใจไม่คิดแย่งแฟนใคร หรอกนะ
เรียบร้อยทุกคน
บอกว่ารัก
เลขเพิ่มหมอถ้าจะถามถึงเลขเพิ่มนะครับ งวดนี้นะครับไม่มีเลขเพิ่มเพราะผม ไม่ฝันอะไรเลยสักอย่างเลยนะฮะ โอเคครับผม อ่ะแล้วใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เข้าฟรีนะฮะเข้าฟรีคลิกลิงก์ได้เลยนะครับผม ใครยังไม่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเป็นกลุ่ม ไลน์ นะฮะกลุ่ม ไลน์ นะครับผม ใครที่มี ไลน์ ก็อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อยากทราบหวยก่อนใครนั้นนะครับ เลขเด็ดเลขดังนะครับผม คลิกลิงก์ไปได้เลยนะครับผมก่อนหวยออกหนึ่งวันกับผมจะส่งเลขไปให้ทางแชทกลุ่ม ไลน์ นะครับผม นะสำหรับใครที่อยากเข้าก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ มาบอกมา ทบทวนมาย่อขนาดให้มันกระชับขึ้นนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ขอให้ทุกคนถูกหวยโดยแชร์นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน สองทุ่มครึ่งนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ